ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ ครูหมอนอิงโพสต์เดือดกลางดึกครับ ล่าสุดครับทุกคนแฟนคลับ FC เนี่ยก็แท็กอุ้มอิ่มรัวๆกันเลยทีเดียวนะครับ ครูหมอนอิงครับทุกคนได้มีการโพสต์ข้อความครับ ล่าสุดครับบอกว่ามั่นหน้า fierce เม้นแซะแต่บล็อกกู กลัวกูเห็นนะครับ โอ้ยอีเก่ง 555 ประสาทนะครับ นี่คือข้อความครับทุกคนที่ครูหมอนอิงเนี่ยได้โพสต์เอาไว้นะครับบน Facebook ล่าสุดครับ หลังจากนั้นครับทุกคน FC แฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับ บอกว่าให้ครูหมอนอิงเนี่ยใจเย็นๆนะครับนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับทุกคนต้องบอกว่าตอนนี้นะครับเราไม่ทราบจริงๆ ว่าครูหมอนอิงเนี่ยโดนตามแซะเรื่องไหน โดนเม้นแซะเรื่องไหนนะครับ แต่นะทุกคนต้องบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยในแต่ละการดำเนินชีวิตเนี่ยของครูหมอนอิงครับ อุ้มอิมเชื่อว่าต้องมีคอมเมนต์ไม่ดีอยู่แล้วเนาะเวลาเราโพสต์โซเชียลอะไรออกมาครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะทุกคนอันไหนที่ ปล่อยผ่านได้ก็ปล่อยผ่าน แต่อันไหนที่มันสุดๆแล้วนะครับก็ต้องระบายออกมาบ้างแบบนี้แหละครับทุกคนเนาะเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพอมันโดนคอมเมนต์ที่แบบลบๆลบๆลบๆไปเรื่อยๆครับทุกคนแล้ว เราเนี่ยไม่ได้จัดการสักที หรือว่าเขาบล็อกเราแต่เขาก็ยังเข้ามาด่าเราอยู่ ก็จะมีบางคนนะครับที่แคปมาให้เราดูครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีปัญหาอะไรที่กวนใจแบบนี้แหละ จุกจิกอยู่เรื่อยๆอุ้มอิมว่าครูหมอนอิงเนี่ยก็น่าจะเจอประมาณนี้นะครับทุกคนอาจจะแบบไม่ได้เห็นคอมเมนต์ลบๆอะไรมากมาย แต่ทีเนี้ยพอมีคนแคปมาให้ดูในสิ่งที่ตัวเองไม่เห็นเนี่ยมันก็จะเกิดอารมณ์ขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะก็เป็นกำลังใจนะครับ ให้กับทางด้านครูหมอนอิงด้วยกันแล้วกันนะครับ ผู้ติดตามน้องอุ๋งอิงเนาะครูหมอนอิงก็ค่อนข้างโพสต์แบบเดือดพอสมควรเลยนะครับเนาะมั่นหน้า fierce นะครับเม้นแซะแต่บล็อก นะครับทุกคนก็คือแบบมาคอมเมนต์ด่าแต่ว่าบล็อกเขาแล้วทำไมไม่ปลดบล็อกเขาล่ะถ้าอยากให้เขาเห็นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะทุกคนก็คือความหมายของคุณครูหมอนอิงเนี่ยที่ได้มีการโพสต์เนี่ยก็ความหมายก็น่าจะประมาณนี้ครับนะอย่างที่บอกครับทุกคนอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสเหมือนกันครับ เวลาทำข่าวนะครับศิลปินท่านไหน หรือแม้กระทั่งครูหมอนอิงเองเนี่ยเวลาเราทำข่าวก็จะมีคอมเมนต์แซะเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าอันไหนที่มันเกินเหตุหรือว่าเลยเถิด หรือว่าคอมเมนต์ที่มันไม่ดีเนี่ยอุ้มอิ่มก็จะลบเนาะแล้วก็ปล่อยผ่าน นะครับทุกคนบางทีก็บล็อกไปเลย เพราะไม่อยากให้มาสร้างความปั่นป่วนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้ก็คงจะเป็นแบบว่า ของครูหมอนอิงเนี่ยอารมณ์ก็คงจะเป็นเหมือนกับว่าโดนแซะแต่ไม่เห็นนะครับทุกคนคือมาแซะให้คนอื่นเนี่ยไปกดไลค์หรือว่าให้คนอื่นเนี่ยเห็นนะครับประมาณว่าฉันนี่แหละเก่งนะ ฉันนี่แหละคนนึงนะที่คอมเมนต์ได้แต่นะครับปรากฏว่าไปบล็อกเขาซึ่งไม่ให้เขาเห็นแต่ว่าให้ FC แฟนคลับเขาเห็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้ว แบบนี้ก็นะครับครูหมอนอิงก็อาจจะมีอารมณ์ก็เป็นได้นะครับอ่ะทุกคนท่ามกลางแฟนคลับ FC นะครับที่เข้าไปนะครับแสดงความคิดเห็นอย่างเยอะแยะมากมายนะครับในทางด้าน แฟนเพจเนาะของคุณครูหมอนอิงนะครับซึ่งต้องบอกว่าโอ้โหตอนนี้นะครับคือแฟนคลับเนี่ย แท็กนะครับมาหาอุ้มอิ่มคือแบบรัวกันมากเลยทีเดียวนะครับ คือรัวชนิดที่แบบว่าโอ้โหนะครับทุกคนอ่ะจะอะไรยังไงดีอุ้มอิ่มก็ ไม่รู้ว่าจะออกความคิดเห็นยังไงเนาะก็มาเล่าต่อเล่าสู่กันฟังนี่แหละทุกคนแท็กมาว่าอุ้มอิ่มต้องทำข่าวด่วนแล้วนะใช่ไหมครับทุกคน นะฮะ นะครับตอนนี้ก็ยังไม่มีการลบใดๆทั้งสิ้นนะครับบางคนก็บอกว่าอ่ะสะดุ้งเลยนะครับนะฮะใจเย็นๆครับนะครับบางคนก็เหมือนกับว่าอยากจะเข้าไปเตือนพี่หมอนอิงนะอะไรอย่างเงี้ยกับการ โพสต์นะฮะแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ บางคนก็บอกว่าเอาบักกอกซับหัวมันเลยนะครับนะ ทุกคน อ่ะก็เหมือนกับคืออารมณ์แบบประมาณอย่างเงี้ยแหละครับก็คือปากดีปากเก่งนะครับแต่ว่า ไม่กล้าแบบว่าเปิดเผยตัวตนอะไรเงี้ยบล็อกเขาแต่ว่ามาด่าเขาอะไรเงี้ยนะครับทุกคนนะอ่ะหลายคนก็เข้าไปแสดงความห่วงใยนะครับให้กับทางด้านครูหมอนอิงนะครับครูหมอนอิงเนี่ยก็ไม่ค่อยโพสต์อะไรแล้วนะครับพักหลังๆเนาะ เหมือนกับว่าไม่ค่อยได้โพสต์อะไรโพสต์แต่รูปน้องอุ๋งอิงไม่ค่อยมีดราม่านะครับเนาะปกติคุณครูหมอนอิงเนี่ย เป็นคนที่โพสต์แบบมีแต่เรื่องราวน่ารักน่ารักด้วยซ้ำนะครับ เนาะทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะสำหรับทางด้านครูหมอนอิงเนาะก็เชื่อว่า ครูหมอนอิงผ่านมันไปได้แหละเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวไหนก็แล้วแต่นะครับทุกคนเห็นไหมครับอุ้มอิ่มนั่งอ่านข่าวอยู่นี่นะครับ แฟนคลับเนี่ยก็คือแบบตอนนี้คือแบบส่งมาให้อุ้มอิ่มแบบรัวมากนะครับทุกคน รัวมากต้องบอกแบบนี้เลยคือเวลามีข่าวอะไรเนี่ย คือต้อง ขอบคุณ FC แฟนคลับ นะครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับจริงๆที่บางทีแบบอุ้มอิ่มยังไม่ทราบเรื่องอะไรแต่ว่าทุกคนแบบ ส่งนะครับส่งมาให้กำลังใจนะครับ เนาะ อ่ะนะครับก็เป็นกำลังใจให้นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันเนาะใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็พิมพ์อิ่มเนาะก็เป็นกำลังใจนะครับให้กับทางด้าน ครูหมอนอิงด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนเนาะก็ขอให้ครูหมอนอิง ใจเย็นๆนะครับมีอะไรก็ใจเย็นๆเนาะก็ขอให้ นะครับ นะ ปังๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน มั่นหน้า fierce เม้นแซะแต่บล็อกกูกลัวกูเห็นนะครับโอ้ยอีเก่งนะครับประสาทนี่นะครับก็ต้องเจอครูหมอนอิงหน่อยนะครับอย่างที่บอกนะครับว่า ครูหมอนอิงเนี่ยเป็นคนที่คอยปกป้องอุ๋งอิ๋งอยู่ตลอดนะทุกคนไม่ว่าจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นเนี่ยครูหมอนอิงก็จะเป็นแบบโอ้โหด่านหน้าเสมอนะครับเพื่อที่จะปกป้องลูกสาวนะครับทุกคนเนาะอันนี้ก็ นะครับ ก็หลายคนเป็นห่วงนะครับก็ไม่ว่าคุณครูหมอนอิงเนาะจะเจออะไร ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็ในส่วนของวันนี้นะครับอุ๋งอิ๋งก็คือโอ้โหไปบุกสวนทุเรียนนะครับทุกคน คนเนี่ยเข้าไปกดไลค์กดแชร์ในแฟนเพจของเพจทุเรียนเยอะมากๆนะทุกคนจนเพจทุเรียนเนี่ยได้ออกมาโพสต์เลยบอกว่าโอ้โหอุ๋งอิ๋งมาเยือนโอ้โหเพจทุเรียนแตกอีกแล้วนะครับคือเขาได้มีการโพสต์รูปน้องนะครับทุกคนปรากฏว่าโอ้โหคนเนี่ยเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันแบบเยอะมาก แล้วก็บางคนเนี่ยบอกว่าจะไปด้วยนะคือตามรอยอุ๋งอิ๋งอะอะไรอย่างเงี้ย นะครับ บางคนคือแบบนะจะไปตามรอยน้องอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะก็เป็นนี่แหละซูเปอร์สตาร์นะครับทุกคนที่ ไม่ว่าจะทำอะไรเนาะแฟนคลับ FC ก็ให้การตอบรับดีมากๆสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งนะครับนะก็เป็นกำลังใจให้กับน้องเนาะ นะครับไม่ว่าน้องจะทำอะไรก็ขอให้ปังๆดังๆนะครับพิมอิมก็นะครับรอ support แล้วก็เจอกันนะวันปิดไม่ใช่วันปิดวงดิวันบวงสรวงภาพยนตร์นะครับพิมอิมไปแน่นอนเนาะบอสโจก็ได้ทักมาชวนมาเชิญอุ้มอิมแล้วอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับครูหมอนอิงนะครับ